สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนมาชมแปลงผักเหมือนเดิมนะคะ มาดูว่าตาเล็กขุดดินแปลงผักไปถึงไหนแล้วนะคะ หรือว่ามาอัปเดตแปลงผักหรือว่าต้นมะเขือเทศนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนมาอัปเดตต้นมะเขือเทศนะคะ ต้นมะเขือเทศที่แหวนเคยลงคลิปปลูกแล้วก็เคยลงคลิปว่าทำไมต้องมัดเชือกแบบนี้นะคะ หรือว่าหลายๆอย่างเกี่ยวกับการปลูกมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศของแหวนก็กำลังออกลูกออกผลแล้วนะคะกำลังงามเลยค่ะ สามต้นนี้แหวนก็จะปลูกก่อนนะคะ ส่วนฝั่งทางนู้นแหวนก็เพิ่งปลูกแต่ว่ากำลังงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักที่แหวนปลูกผักสลัดไปที่แหวนลงคลิปวิธีอ่าที่แหวนลงคลิปปลูก แล้วก็ตัด อันนี้ตาเล็กก็จะผักสลัดที่เราปลูกนะคะ เราก็จะทยอยปลูกสลับไปทีละร่องละร่องละแปลงนะคะ เวลาเราตัดเราก็สลับกันตัดนะคะ แปลงนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตาเล็กตากดินได้ประมาณสามวันแล้วนะคะ แปลงนี้ก็ตัดได้ประมาณครึ่งแปลงนะคะ อยู่อีกครึ่งแปลงยังไม่ได้ตัด แต่ว่าตาเล็กก็จะขุดดินตากตามไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนสองแปลงนั้นก็ยังไม่ได้ตัดนะคะถ้าใครที่เห็นว่าทำไมแปลงผักมันเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ คือหลังจากที่ตาเล็กขุดดินแล้วนะคะ ขุดดินตากแล้วตาเล็กก็จะเอาปูนขาวมาโรยนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อราในดิน <coughs> ก่อนที่จะปลูกนะคะ ตาเล็กก็จะเอาปูนขาวมาโรย หลังจากโรยเสร็จตาเล็กก็จะมาขุดอีกรอบสองแปลงนี้นะคะ ที่ตาเล็กขุดเอาไว้นะคะ ที่แหวนถ่ายเมื่อวันก่อน อันนี้ก็จะเป็นคลิปตัดต่อมาจากเมื่อวันก่อนนะคะ สองแปลงนี้ตากดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตากได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากตากดินเสร็จแล้วก็ผสมปูนขาวเสร็จนะคะ ตาเล็กก็จะมาใช้คราดนะคะ เพื่อที่จะเกลี่ยทำเป็นร่องนะคะ สังเกตดูมะเขือเทศนะคะ จะไม่มีใบนะคะ แหวนจะตัดใบออก จะเอาใบไว้แค่จากยอดก็จะประมาณสี่ สี่ สี่ใบนะคะ เราจะไม่เอาไว้เยอะ ตาเล็กก็กำลังใช้คราดนะคะ เกลี่ยดินทำเป็นแปลงผักนะคะ อีกแปลงหนึ่งนี่นะคะ ตาเล็กก็กำลังที่จะเตรียมดินเพื่อที่จะปลูกนะคะ ตาเล็กก็จะทำใช้คราดนะคะ ขุดทำเป็นร่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขี้วัวนะคะ ตาเล็กก็กำลัง เตรียมดินแล้วนะคะ จะเอาขี้วัวใส่ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนะคะ อากาศมันไม่ค่อยร้อนมาก แต่ว่าก็มีกึ่งร้อนกึ่งหนาวบ้าง ขี้วัวที่สวนเราเราไม่ได้หมักนะคะ แต่ว่าที่สวนของใครหมักเราก็ไม่ได้ว่านะคะ เพราะว่าการปลูกผักไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ปรับเปลี่ยนไปได้ตามฤดูกาลเรื่อยๆนะคะ ตาเล็กก็กำลังเอาขี้วัวใส่นะคะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งดี แปลงผักยิ่งปลูกประจำ ผักยิ่งสวย ผักยิ่งงามนะคะ เพราะว่าเราบำรุง ดินทุกครั้งที่เราปลูกผักนะคะ ยิ่งเราปลูกเก่งนะคะ ผักก็ยิ่งงามนะคะ แต่ที่สำคัญคือก่อนที่เรา จะปลูกทุกครั้งนะคะ ที่เราตัดผักเสร็จเรียบร้อยเราก็ตากดิน ไว้สักประมาณ สี่ถึงห้า วันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาปลูกใหม่อีกครั้ง หลังจากที่ตาเล็ก เทขี้วัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้คราดอันเล็กอย่างที่ตาเล็กถือนะคะ เกลี่ยขี้วัว ให้เต็มร่องเต็มแปลงนะคะ ตอนนี้เราก็มา เตรียมดินเสร็จแล้วเราก็มาปลูกผักสลัดกันค่ะ เตรียมดินที่เตรียมนะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากก็จะมีแค่ขี้วัวนะคะ แล้วก็เอามาคลุกกับดินเก่าที่เราเคยปลูกนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกทุกครั้งเราก็จะรดน้ำก่อนนะคะ อันนี้ตาเล็กก็กำลังปลูกผักนะคะ อันนี้จะเป็นสลัด butterhead นะคะ อันนี้ baby cos
อืมนี่เลยนะ
อืม กล้าผักสลัดนะคะ รากเต็มเลยสมบูรณ์ จะเอาให้ทันปีใหม่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ แหวนว่าแหวนปลูกเสร็จให้ตาเล็กปลูกเสร็จแหวนจะใส่ปุ๋ยพร้อมนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ปลูกในกระบะแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ แหวนไม่แนะไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยพร้อมนะคะ เพราะว่า กล้าผักสลัด อันนี้ อันนี้เราเพาะในกระบะ เวลาเราปลูกต้นของเขาไม่เหี่ยวนะคะ ข้างๆก็จะเป็นคอกวัว ดึงแบบนี้เลย